สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า <laughs> ยายพิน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 กดโทรศัพท์ผิดอีกแล้ว กดลืมถ่ายอีกแล้ว นี่จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้คือน้ำตาลหกไอ้น้ำเปล่า6 ลิตรนะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง2 กิโลจ้ะ น้ำเปล่า6 ลิตร น้ำตาลทรายแดง2 กิโลใส่ลงไปแล้วก็คนให้ละลายละลาย นึกว่ากดถ่ายแล้วที่แท้ลืมกดยายพินเอ้ยกดไม่กดโทรศัพท์ผิดอีกอ่ะ แล้วก็กล้วยสุกเนี่ยใส่ลงไปเลยจ้ะ ยายพินใส่ไป4 ขวดแล้วนะ แต่ความจริงมันต้องใส่เกิน4จ้ะ ต้องสักประมาณ6 ขวดจ้ะขนาดเนี้ย และนี่น้ำตาลทรายแดง2 กิโลนะ ใส่มาในเนี้ย อันนี้ทำอะไรจุลินทรีย์นี่ไว้ทำอะไรเนี่ย เอาไว้ทำไว้รดต้นไม้จ้ะเขาบอกโอ้โหมันจะดีมากเลยรดต้นไม้งามมากเลย ยายพินดูจากอาจารย์ยูเมื่อคืนเนี่ยเขาบอกว่ากล้วยกิโลนึงน้ำตาลทรายครึ่งกิโลจ้ะน้ำตาลทรายแดงอ่ะแต่อันนี้กล้วยเพียบเลยยายพินใส่น้ำตาลไป2 กิโลนะ เดี๋ยวเพิ่มน้ำได้อีกจ้ะ กล้วยใส่ได้เยอะตามเท่าที่มีอยู่เลยจ้ะเนี่ย เขาทำกันทีละหวียายพินทำทีละเครือเลยเพราะกล้วยบ้านยายพินเยอะมากเลย บางสูตรก็บอกให้เอามือขยำขยำมาเลยนะให้เละแต่อันนี้ยายพินไม่ได้ขยำนะบางสูตรก็บอกให้ใช้หั่นเอา หั่นหนาหั่นบางหั่นได้ทั้งนั้นจ้ะ กล้วยนะมันมีน้ำตาลเยอะนะจ๊ะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็ห้ามกินเกินวันละ2 ลูกนะมันหวานมากเลยอย่างเงี้ยทำกล้วยตากอบน้ำผึ้งก็ดีนะ แต่ถามว่าทำไมยายพินไม่ทำกล้วยตากแล้วปล่อยกล้วยเน่าทุกทีเลย ยายพินอยากจะบอกว่ายายพินตากกล้วยทีไรฝนตกทุกทีจ้ะ ตกไม่ลืมหูลืมตาตกของเสียเลยอะ ไม่เคยตากกล้วยสำเร็จสักทีนึง ไม่ใช่ไม่มานะนะจ๊ะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยกำลังตากเลยเนี่ยทำกล้วยตากเนี่ยถ้าทำกล้วยตากเราก็ปอกออกมาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ล้างน้ำเกลือจ้ะเอาน้ำละลายเกลือให้เข้มข้นอ่ะแล้วก็ตากได้เลยอย่างเงี้ย แต่นี้ว่า ไม่ได้ตากเนาะไม่มีเวลา แต่ต่อไปคงต้องได้ตากแล้วล่ะเพราะว่าว่างงานแล้ว หมอก็ห้ามยายพินกินเกินวันละ2 ลูกสมัยก่อนนะยายพินกินวันละเป็นหวีจ้ะแฟนคลับที่มาเที่ยวสวนยายพินจะจำกันได้เนาะ ยายพินจะแขวนกล้วยไว้เป็นหวีแหละกินทั้งวันแต่หิวข้าวตอนไหนก็กินกล้วยกินกล้วยกินจนจะร้องเจี๊ยกๆอ่ะ กินกล้วยแทนข้าวเลยจ้ะ สมัย ไม่ใช่สมัยที่เป็นเด็กนะ สมัยที่เมื่อปี2 ปีที่บอนขายดีๆอ่ะ ขายบอนดีจนไม่มีเวลาจะกินข้าวจ้ะ ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วยังไม่มีเวลาจะขายบอนเลยจ้ะ อันนี้ก็เราก็เลยทำใช้เองเนาะ เนี่ยใช้รดต้นไม้ใช้ทำอะไรได้ทั้งหมดเลยนะ บางสูตรเขาก็บอกให้หั่นอย่างนี้เลยหั่นทั้งเปลือกเลยอะแต่นี่ยายพินมีกล้วยเยอะไง ก็เลยเอาแต่เนื้อ เอาไปหมักทำปุ๋ยหมักดีมากเลยนะ แฟนคลับยายพินที่ติดตามยายพินมาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมนะ ที่สมัยยังมีคนตาม300-400 คนนะยายพินทำอยู่ ทำปุ๋ยหมักอะ เดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาทำปุ๋ยหมักให้เพื่อนๆดูละ แฟนคลับรุ่นดั้งเดิมคงจะจำได้เนาะ แต่ยายพินก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำสวนบอนทำสวนต้นไม้และถามว่าขายต้นไม้ตอนนี้ขายออนไลน์มันขายยาก วิธีการขายทำยังไงยายพินทำวิดีโอเขาเรียกอะไรโชว์หรืออะไรที่เป็นภาษาอังกฤษน่ะ ที่มีกี่นาที60 วินาทีอ่ะ เป็นการโฆษณาของเรามันก็พอได้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า แต่ การทำวิดีโอแบบนั้นนะมันจะไม่ได้เงินนะ ไม่ได้เงินค่าโฆษณานะ แต่ว่ามันก็ยังได้ขายของจ้ะ แฟนคลับก็ยังได้มีโอกาสเห็นเนี่ยของเราเนี่ยยายพินใส่น้ำตาลลงไปแล้วแล้วคนแล้วนะ อันนี้ใช้ถุงแบบนี้นะสวม กระถางเพราะถังยายพินไม่ค่อยสะอาดจ้ะถังใช้มาเป็น10 ปีแล้ว เห็นไหม อัตราส่วนไม่แน่นอนจ้ะเอาที่สบายใจเลยจ้ะอยากใส่อะไรก็ใส่จ้ะ เขาบอกว่าหมักอย่างเงี้ยเดือนนึงก็เอามาใช้รดน้ำต้นผสมน้ำต้นไม้รดต้นไม้ได้แล้วนะ น้ำเนี่ยน้ำหมัก1 แก้วต่อน้ำ10 ลิตรจ้ะผสมกันรดต้นไม้อะ แต่ยายพินก็ทำครั้งแรกนะไม่รู้ว่าจะใช้ดีหรือไม่ดีไม่รู้นะจ๊ะเดี๋ยวจะบอกโอ้ยายพินแกทำให้ดูต้องดีแน่เลยอย่าไปเชื่อแกนะ แกก็ทดลองเหมือนเพื่อนๆเลยแหละจ้ะ เห็นอาจารย์ยูสอนก็ดูก็ทำตามอาจารย์ยูนี่แหละ อย่างเพื่อนๆก็เห็นยายพินเป็นอาจารย์ยูเหมือนกันแต่ยายพินก็ยังภูมิใจนะที่มีแฟนคลับหลายๆคนบอกว่า ประสบความสำเร็จจากการเดินตามยายพินยายพินก็ดีใจจ้ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินจะพาทำสอนทำไอ้นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพราะยายพินทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็น ซื้อไข่เป็ดมาทิ้งให้เน่าก่อนนะมันจะเป็นไวจ้ะ ไข่เน่าอ่ะแก๊สไข่เน่าอ่ะ เห็นไหม เสร็จละหมดยัง หลงอยู่ไหมอ้าวหลงอยู่ได้2-3 ลูก เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนะปอกปุ๊บล้างน้ำเกลือแล้วทำกล้วยตากนะหวานจิ๊บเลยน่ะ หวานมากเลยกล้วยอย่างเงี้ยพอตากแล้วมันจะเป็นอะไรเขาเรียกไซรัปหรืออะไรน่ะซึมออกมาจากกล้วยเลยเป็นอย่างกระชุบน้ำผึ้งเลยจ้ะอบน้ำผึ้งเลยอย่างเงี้ย ถ้ากล้วยงอมๆอย่างเงี้ยเขาเรียกกล้วยน้ำว้ากาบเขียวจ้ะไม่ใช่น้ำว้าขาว มันจะหวานมาก ห่อข้าวต้มก็อร่อย เดี๋ยวพินจะพยายามสรรหาความรู้อะไรที่เขาว่าดีๆเอามาให้เพื่อนๆดูจ้ะ เพื่อให้เพื่อนๆได้มีประโยชน์จากการดูคลิปยายพิน ไอ้นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ เดี๋ยวเปิดก่อนเดี๋ยวจะระเบิดบุ๊ ระเบิดไหม ไม่ระเบิด ยายพินทำเป็นนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะใส่ลงไปด้วยครึ่งขวดเลย เขาบอกใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วจะเป็นไวมาก เดี๋ยวยายพินไปเอาน้ำมาเติม2 ขวดก่อนจะได้เต็มถังเนาะ นี่จ้ะ ยายพินอยากจะบอกว่าในการหมักอะไม่ว่าหมักอะไรนะใช้ถังพลาสติกใสจะดีที่สุดจ้ะ ก็คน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 แล้วก็ซิมเบิงซิมเบิงไม่ใช่นะจ๊ะ และอีก20 วันมาเจอกันจ้ะ แต่เขาบอกให้หมักเดือนนึงจะดีที่สุดเราอีกเดือนนึงมาเจอกันดีกว่าว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้เนาะ เนี่ยถ้าเกิดสูตรนี้นะถ้าใช้เป็นมะกรูดกับน้ำตาลทรายแดงอย่างนี้นะ เป็นน้ำยาล้างจานดีมากเลยเพราะยายพินเคยเบิ่งเจ้าเคยเบิ่ง เคยทำน้ำยาล้างจานก็ใช้สูตรนี้แหละจ้ะแต่ใช้เป็นลูกมะกรูดจ้ะลูกมะกรูดหรือมะนาวก็ได้จ้ะ นี่จ้ะ เราอย่าไล่ลมให้มันไอ้นี่นะให้มันป่องนะ แล้วอย่าทำให้มันป่องนะเราต้องไล่ลมออกจ้ะเพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อว่าเผื่อมันมีแก๊สจ้ะมันมีแก๊สถ้าเกิดเราทำลมเยอะๆอะหมักพวกนี้มันจะเป็นแก๊สจ้ะ มันเป็นแก๊สแล้วเดี๋ยวมันก็จะตึงแล้วมันก็จะระเบิดบุ๊แล้วมันก็จะกันไอ้นี่จ้ะ ไม่ระเบิดหรอกล้อเล่น มันก็จะไอ้นี่จ้ะป่อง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  ดูไม่สวยงามเนี่ยแค่นี้เห็นไหม เริ่มมีขี้ผงหน่อยนึงเดี๋ยวพินเก็บขี้ผงออกก่อนเปลือกกล้วยร่วงลงไป ดูไม่สวยงาม ต้องเอาออก เปลือกกล้วยร่วงลงไป ดึงดึง เดี๋ยวจะหาว่ายายพินทำไม่เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไปไว้ในที่ร่ม ที่ร่มแต่มีแสงสว่างมา อาจารย์ยูบอก เรียบร้อย เห็นไหม เสร็จละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินจะพาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะยายพินทำใช้อยู่ สมัยก่อนนะที่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรยายพินทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ แล้วพอมาทำบอนสียายพินไม่มีเวลาจะทำอะไรเลยเพราะจ๋าแม่จ๋า ทำแต่บอนสีทั้งวันเลย ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งด้วยนะจ๊ะ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะจ๊ะขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกคนจ้า อะไรล่ะเนี่ยไอ้ยศ สวัสดีจ้ะ